กรีกโยเกิร์ตทำกินเองนะคะ ทำเสร็จเมื่อกี้นี้เลย ไหนขอชิมคำแรกหน่อย
เราก็จะมาให้ดูนะคะว่าเราทำกินเองจริงๆไม่ได้โม้
ก็จะใช้ที่ทำกรีกโยเกิร์ตตัวนี้
กดน้ำเวย์ออกแค่วัน2วันก็ได้กินแล้ว เนื้อกรีกโยเกิร์ตหนึบๆแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะตักใส่จานแล้วก็มาตกแต่งให้มันดูน่ากิน เราก็จะโรยกราโนล่าลงไปก่อนแล้วก็ตามด้วยสตรอเบอรี่ freeze dried รูปหัวใจ จะบอกว่าชอบทำกินเองมากเลยค่ะ เพราะว่าซื้อกินมันแพง ผลไม้ที่เราใส่ไปวันนี้ก็จะเป็นส้มนะคะ แบบจุกๆ เสร็จแล้วก็ราดด้วยน้ำผึ้งฉ่ำๆแบบนี้ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน น่ากินไหมคะ
ทำกินเองคือก็ใส่แบบจุกๆไปเลย อร่อยมาก โคตรละมุน นัวสุดๆ หนึบหนึบ คำสุดท้ายแฟนหล่อ อร่อยอ่ะ หมดแล้วอยากกินอีกเดี๋ยวต้องทำเพิ่ม